สวัสดีค่ะ ชาวราศีพฤษภเป็นยังไงบ้างคะ สบายดีไหมเอ่ย ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่วงดวงประจำเดือนพฤศจิกายนของชาวราศีพฤษภนะคะ กับหมอ ZynZiar นะ สามารถดูได้ทั้งแบบไทยแล้วก็สากลเลยนะ แบบสากลจะเริ่มตั้งแต่วันที่ 20 เมษายนถึง 20 พฤษภา ส่วนแบบไทยจะเริ่มตั้งแต่วันที่ 14 พฤษภาถึง 13 มิถุนายนนะ บางคนอาจจะถนัดดูลัคนาราศีก็ดูได้นะคะ เอาที่ตรงกับเรื่องราวของตัวเองเป็นหลักนะ ถ้าดูวันนี้ไม่ตรงก็อาจจะต้องขยับไปราศีข้างๆนะคะ มาเริ่มกันเลยเนาะชาวราศีพฤษภ ไพ่น่ากลัวนิดหนึ่งนะเนี่ย ไพ่หลักประจำเดือนนี้ค่ะ ได้ไพ่เดท ส่วนไพ่ขยายได้ The Devil อัศวินเหรียญ แล้วก็เด็กเหรียญ แม่หมอมองว่าไพ่หลักประจำเดือนนี้เนาะ เราได้ไพ่เดท เดทจริงๆเนี่ยทุกคนเห็นไพ่เนี้ยส่วนใหญ่มันจะน่ากลัวใช่ไหม แต่ว่า เอาจริงๆไพ่เดทไม่ได้น่ากลัวขนาดนั้นนะสำหรับชาวราศีพฤษภนะคะ เดือนพฤศจิกาเนี่ยมันน่าจะเป็นเดือนที่เรากำลังจะปลดแอกจากภาระพัฒนาการบางอย่าง คือ The Devil เนี่ยออกมาพูดว่าที่ผ่านมาชาวราศีพฤษภเนี่ยอาจจะมีปัญหาบางอย่างเกิดขึ้น ไม่ว่าจะเป็นความรักงานหรือต่างๆนะคะ ปัญหานี้เป็นปัญหาเรื้อรังที่ผ่านมานานมาก แต่มันยังไม่จบ มันจะจบภายในเดือนนี้นะ มันจะมีการปลดแอกจากปัญหาต่างๆค่ะ แล้วก็ชีวิตของเราก็จะดีขึ้นนะคะ เพราะว่าดูจากไพ่ ประกบข้างที่มีอัศวินเหรียญแล้วก็เด็กเหรียญเนี่ย ความเป็นไปได้สูงค่ะว่ามันจะเป็นการจบเพื่อเริ่มต้นใหม่นะคะ ซึ่งมันก็จะเป็นการก้าวพัฒนาไปข้างหน้าอีกขั้นหนึ่งเนาะสำหรับชาวราศีพฤษภ เดทออกมาพูดว่าเดือนนี้เราอาจจะต้องระวังเรื่องสุขภาพนิดนึงนะคะ ดูแลสุขภาพตัวเองดีๆ ใครที่เป็นโรคเรื้อรังเนี่ย ช่วงนี้อาจจะเป็นหนักขึ้นได้นะคะ ต้องระวังนะ โดยเฉพาะระบบเกี่ยวกับการขับถ่ายนะคะ แล้วก็พวกเกี่ยวกับกระดูกอะไรอย่างเงี้ย รวมไปถึงเกี่ยวกับเส้นเลือดนะคะ เดือนนี้อาจจะต้องระวังหน่อยนะ แล้วก็เดือนนี้เนี่ยอยากให้ตัดสินใจโดยใช้หลักเหตุและผลให้มากนะคะ เพราะว่ามีเกณฑ์ที่จิตใจเราอาจจะค่อยเขวอะไรอย่างเงี้ย ไพ่ขึ้นว่าให้ตัดสินใจเน้นหลักเหตุและผลเป็นหลักนะ มันจะโอเคค่ะ มากกว่าการใช้อารมณ์และความรู้สึกนะสำหรับเดือนนี้ เรื่องเซนส์อะไรอย่างเงี้ยอาจจะต้องไว้เป็นรองนะคะ เอาเหตุและผลมาก่อนนะ เดี๋ยวเราไปดูเรื่องการงานการเรียนนะคะ ชาวราศีพฤษภเดือนพฤศจิกาจะเป็นยังไงกันบ้าง ได้ไพ่ Hangman แล้วก็ได้ไพ่ Wheel of Fortune ได้ไพ่ The World โอเคสำหรับชาวราศีพฤษภนะคะ เดือนพฤศจิกายนเนี้ยเกี่ยวกับการเรียนการงานเนี่ย สำหรับการงานก่อนเนาะบางคนมีเกณฑ์ค่ะ เป็นไปได้ว่าเราอาจจะออกจากงานที่ toxic นะ ข้อแรกก็คือเหมือน เราทนมานานแล้วแหละ เราก็รู้สึกว่าเราอยากลาออกจากงาน ไปสู่อะไรก็ได้ คือถึงไม่ได้งานใหม่ แต่ก็อยากจะออกมาเพื่อพักผ่อน ออกมาเพื่อดูแลจิตใจ ดูแลสุขภาพตัวเองก่อนนะคะมีเกณฑ์ที่จะออกจากงานนะ โดยที่ไม่มีงานรองรับนะข้อแรกเลย ซึ่งถ้าชาวราศีพฤษภจะทำอย่างนั้น แม่หมอก็อยากแนะนำว่าให้ลองวางแผนการเงินให้ดีนะคะ แล้วก็กลุ่มที่2ค่ะ ใครที่สนใจงานเกี่ยวกับ ต่างชาติ ทางไกล ต่างประเทศ แล้วก็ จะเป็นแพทย์ หมอ หรือนายหน้าขายประกันนะคะ ที่เกี่ยวกับสุขภาพอะไรอย่างเงี้ย มีเกณฑ์ค่ะที่จะมีโอกาสเข้ามาก็ให้รีบคว้าไว้นะคะมีเกณฑ์ที่จะได้ค่อนข้างสูง บางคนเนี่ยอาจจะมาสายนี้อยู่แล้วด้วย แต่อาจจะยังสอบไม่ได้อะไรอย่างนี้ก็เดือนนี้โอกาสจะวนกลับมาอีกครั้งค่ะ ก็คว้าโอกาสนั้นไว้นะคะ ถ้าไปถามว่าจะสอบได้แบบเป๊ะปัง 100% ไหม คือแม่หมอมองว่า Hangman เข้ามาเนี่ยอาจจะต้องอ่านหนังสือทบทวนพอสมควรค่ะ แต่รวมๆคือโอกาสทางด้านนี้จะวนกลับมาหาเราอีกครั้งนะ หรือเป็นไปได้ค่ะว่าสำหรับบางคนนะคะ อาจจะเลือกลางานแบบไม่รับเงินเดือน เพื่อแบบไป เขาเรียกว่าอะไรนะ ดีท็อกความรู้สึก ดีท็อกสุขภาพตัวเองก่อนเนาะ แล้วกลับมาลุยงานใหม่อีกครั้งก็เป็นไปได้ค่ะ ส่วนน้องๆในวัยเรียนนะคะ เดือนนี้เนี่ยเรื่องสอบต้องอ่านหนังสือหนักหน่อยนะ มีเกณฑ์ที่อาจจะไม่ได้ดั่งใจของเรานะคะ อาจจะต้องขยันนิดนึงเนาะ ขยันมากๆ แล้วก็ถ้าเกิดว่าเราขยันและเต็มที่กับมันเนี่ย สุดท้ายเราก็จะเป็น The World ค่ะ ที่ผลสอบออกมาสบายใจ ติดในมหาลัย หรือว่าคณะที่เราอยากจะเรียนเนาะ จริงๆ ใครที่ คิดไม่ออกว่าจะยื่นมหาลัยไหน ไพ่ขึ้นว่าลองยื่นมหาลัยที่ไกลจากบ้านดูนะคะ เป็นการเปิดประสบการณ์เนาะ การใช้ชีวิตด้วย ต่อไปค่ะ ใครที่รองานใหม่มีเกณฑ์ที่จะได้ไหม ได้3ถ้วย ได้เด็กเหรียญ แล้วก็เด็กถ้วย ชาวราศีพฤษภคะ คนที่รอคอยงานใหม่ค่ะ มีเกณฑ์ที่จะได้งานใหม่แบบที่เราต้องการนะคะ ซึ่งอย่างที่บอกค่ะว่าใครที่แบบหางานเกี่ยวกับแพทย์หมอพยาบาลนายหน้าขายประกันที่เกี่ยวกับสุขภาพอะไรอย่างนี้นะคะ ประกันรถประกันอะไรก็ได้ มีเกณฑ์ที่จะได้ค่อนข้างสูงนะคะ หรืออาจจะไม่ได้ในเร็ววันนี้ แต่จะถูกเรียกไปสอบสัมภาษณ์แน่นอนค่ะ ยังไงก็ทำให้เต็มที่นะคะ ไพ่ออกมาค่อนข้างดีนะคะ ส่วนใครที่ยื่นงานนอกเหนือจากนี้ มองว่ามีเกณฑ์ที่จะได้ค่ะ แต่ว่าสำหรับคนที่ยื่นแบบสายแบบว่า specialist หรือว่าสายแบบ ขั้นผู้จัดการอะไรอย่างเงี้ย อาจจะต้องสู้นิดนึงนะคะ อาจจะได้มายากหน่อยสำหรับเดือนนี้ แต่ว่าถ้าแบบเป็นตำแหน่ง officer ตำแหน่งแบบ ที่ไม่ได้ special มาก มีเกณฑ์ได้ค่อนข้างสูงค่ะ ต่อไปเรื่องการเงินนะคะ ได้ไพ่10ถ้วย ได้ไพ่ The Sun เอาเลิศอยู่นะ แล้วก็ได้ไพ่เด็กเหรียญ เด็กเหรียญออกบ่อยนะเนี่ย เรื่องการเงินชาวราศีพฤษภคะเดือนพฤศจิกาเนี่ย แม่หมอมองว่า มีเกณฑ์ค่อนข้างสูงค่ะ ที่โชคลาภจะไปเกิดเกี่ยวกับคนในบ้าน คือคนในบ้านเนี่ยจะมีโชค หรือ อาการเจ็บป่วยของคนในบ้านอาจจะดีขึ้นค่ะ ก็จะมีการเลี้ยงฉลองอะไรอย่างนี้เกิดขึ้นนะคะ และอีกในนึงเนี่ยใครที่วางแผนที่จะมีลูกในช่วงนี้ ก็เป็นช่วงที่ดีค่ะ ก็ลองปรึกษากับครอบครัวดูเนาะ เผื่อวางแผนด้านนี้ไว้นะคะ อาจจะมีเกณฑ์ที่ได้เสียเงินเนาะไปกับการซื้อของให้กับครอบครัว หรือเด็กคนอายุน้อยกว่า หรือ คนใกล้ตัวที่เราสนิทนะสำหรับเดือนนี้ ส่วนใครที่วางแผนจะทำธุรกิจนะคะ ก็เป็นเดือนที่ดีค่ะ แต่ว่าอยากให้ศึกษาเกี่ยวกับธุรกิจนั้นให้แบบว่ามีความละเอียดมากกว่านี้ก่อนนะ ไพ่ขึ้นว่ามันเริ่มต้นได้ แต่ว่าอาจจะ ยังแบบขรุขระอยู่อะไรอย่างเงี้ย ก็ต้องแบบศึกษาดีเทลเพิ่มขึ้นนะคะ ต่อไปค่ะ เรื่องโชคลาภเนาะ โชคลาภชาวราศีพฤษภค่ะ เดือนพฤศจิกา โอ้โห 2เหรียญเหรอ แล้วก็ Temperance แล้วก็1ไม้ เรื่องโชคลาภแม่หมอมองว่ามันมาในเรื่องของการงานค่ะ คือเรื่องการเงินเนี่ยอาจจะยังไม่มี คือถ้ามันมีเข้ามามันจะเป็นเหมือนเงินที่ได้มาจากการเจ็บป่วยมากกว่า เช่นแบบพวกเบี้ยประกันเนาะ แบบประกันสุขภาพอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันจะมีเข้ามา แต่ก็ไม่ได้เยอะมากนะ แต่ดูจากไพ่อะ มันเป็นโชคที่เข้ามาในเรื่องของการเงินและโอกาสมากกว่าค่ะ บางคนอาจจะมีโอกาสมาให้เลือก มีงานมาให้เลือกมากกว่าหนึ่ง มันจะเป็นเชิงอย่างนี้มากกว่านะ ต่อไปค่ะ ในเรื่องของความรัก ความรักชาวราศีพฤษภค่ะ คนโสด โห The Sun มาคู่กับ Death นี่ก็ไม่ได้แย่นะ <laughs> แต่มีไพ่5เหรียญกับ King เอ้ย Queen ดาบเนาะ แม่หมอมองว่าเดือนเนี้ย ออร่าคนโสดของชาวราศีพฤษภเนี่ย จะเป็นออร่าที่ค่อนข้างเด่นให้คนมอง แต่ไม่กล้าที่จะเข้ามาทำความรู้จัก คือเดือนนี้เราจะมีความไล่แขกค่อนข้างสูง ไม่ว่าจะเป็นหน้า บุคลิก หรือ overall รอบตัวเรานะคะ แต่ว่าความสวยเราอะหรือความหล่อของเราเนี่ย มันเด่นไง คือมันดึงให้คนมอง แต่ไม่ได้ดึงมาให้คนรู้จัก เดือนนี้เราอาจจะมีความรู้สึกว่าเรายังไม่พร้อมที่จะคุยกับใครด้วย อยากจะแบบอยู่กับตัวเองมากกว่าด้วย ไม่เปิดรับใครเป็นพิเศษ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือเหงานะเหงาแหละ แต่ก็ไม่ได้อยากมีใครอะแต่เหงา คือมันจะเป็นอารมณ์นี้นะ แต่ลูกดวงก็คงอยากรู้เนาะว่าแบบเอ้ยถึงฉันจะแบบอยากอยู่คนเดียวแต่ฉันก็อยากรู้ว่าจะมีใครเข้ามาไหมอะไรอย่างเงี้ยจะมองแค่อย่างเดียวเลยเหรอเนาะเดี๋ยวแม่หมอจะเปิดเช็คให้อีกทีนะ แม่หมอมองว่ามันจะมีคนเข้ามาจีบเราแต่เราอาจจะไม่ชอบเขาหรือเข้ามาเราก็จะรู้สึกว่าคุยกันไม่รู้เรื่องและเราก็แบบเอ้ยปล่อยจอยอย่ามายุ่งกับฉันอะไรอย่างเงี้ยอยู่คนเดียวดีกว่า <laughs> มันจะเป็นอารมณ์ประมาณนี้ค่ะสำหรับเดือนนี้นะก็อาจจะได้แค่คุยกิ๊กกิ๊กกักกักอะไรอย่างเงี้ยแล้วเราก็เป็นคนที่เบื่อเอง แบบโอ๊ยคุยไม่แมทเลยก็ปล่อยจอยดีกว่าอะไรอย่างนี้นะคะหรือบางคนเนี่ยมีเกณฑ์ค่ะที่อาจจะไปชอบใครเข้าแต่ประเด็นก็คือด้วยออร่าของเราอ่ะมันทำให้เรากับเขาไม่คลิกกันอะไรเงี้ยความสัมพันธ์มันก็อาจจะไม่ได้ไปต่อนะคะ ต่อไปความรักเนาะของคนคุยไม่ชัดเจนชาวราศีพฤษภค่ะ ได้8เหรียญ3ดาบแล้วก็ Wheel of Fortune แม่หมอมองว่า สำหรับคนคุยไม่ชัดเจนเนี่ยชาวราศีพฤษภ เดือนนี้เนี่ยจะเป็นเดือนที่มีเกณฑ์จะทะเลาะกันค่อนข้างสูงค่ะมันเหมือนกับแบบทะเลาะไม่จบไม่สิ้นอะไรอย่างเงี้ยมันจะมีความทะเลาะกันค่อนข้างเยอะแล้ว พอมันทะเลาะกันค่อนข้างเยอะอ่ะมันก็จะเป็นอารมณ์แบบ ฟีล เปราะบางเนาะเขาเรียกว่าความสัมพันธ์แบบเปราะบางอาจจะมีเกณฑ์เลิกลาหรือไม่ได้ไปต่อกันค่อนข้างเยอะนะคะในเดือนนี้ บางคู่อาจจะมีโมเมนต์เบื่อๆกันก็ได้นะอาจจะคุยกันมานานจนไม่ตั้งความหวังแล้วอะว่าเราจะคบกัน อะไรอย่างเงี้ยเหมือนปล่อยจอยแล้วกันยังไงก็ว่ากันใหม่อะไรอย่างเงี้ย ต่อไปเดี๋ยวเรามาดูความรู้สึกเขากับเราหน่อยเนาะไพ่เปิดมาขนาดนี้ อ๋อโอเค สำหรับความรู้สึกเขานะเอาจริงๆแม่หมอมองว่าเขาก็ยังมีความรู้สึกดีๆให้เราอะแต่ว่าเขาก็รู้สึกว่า มันดูยังมีความไม่เข้ากันในหลายๆเรื่องอยู่อะไรอย่างเงี้ยหรืออีกในนึงเขาอาจจะคิดว่าแบบเราคุยมากกว่าหนึ่งก็ได้นะ ส่วนฝั่งเรา เราก็ไม่ค่อยต่างกันอะเหมือนเราดูปลงกับความสัมพันธ์นี้แล้วอะมันดูแอบ toxic มันดูแบบดูไม่มีเห็นทางที่จะพัฒนาเลยอะไรอย่างเงี้ย เผลอๆบางทีเราก็คิดนะว่าแบบ เราก็เหมือนกันอะคิดเหมือนกันแบบเฮ้ยเขาคุยกับคนอื่นหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยฟีลต่างคนต่างระแวง อารมณ์นั้นค่ะ มีเกณฑ์ค่อนข้างสูงนะสำหรับบางเคสที่แบบอยู่ๆก็จะมีคนมาเปิดตัวว่าแบบเป็นคนคุยของคนนี้เหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยหรือแบบเฮ้ยฉันคือแฟนของเขาอะไรอย่างงี้บางคนอาจจะเจอเคสอย่างนี้ได้ค่ะ เดี๋ยวเราดูสรุปสถานะความสัมพันธ์หน่อยนะ สถานะความสัมพันธ์เนี่ยแม่หมอมองว่า มันจะมีความแบบ พูดยังไงดีอะในกรณีแรกค่ะมันเป็น 50-50 นะ 50% แรกเนี่ยจะมีเกณฑ์ที่ จะไม่ได้ไปต่อจะกลายมาเป็นเพื่อนกันแทนต้องแยกจากกันไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะส่วนอีก 50% เนี่ยมีเกณฑ์ค่ะที่มันยังไปต่อได้นะแต่ว่ามันก็ไปต่อแบบ ขาดขาดหายหน่อยอะมันจะไม่มีการเติมเต็มในความสัมพันธ์นี้สักเท่าไหร่ มันอาจจะเป็นช่วงชะลอของความสัมพันธ์ค่ะ บางคู่เนี่ยอาจจะมีเรื่องญาติผู้ใหญ่ ของฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งเข้ามาเกี่ยวด้วยนะแบบเหมือนเขามาเห็นแล้วเขาอาจจะไม่ชอบคนคนนี้ก็อาจจะมีความกีดกันอะไรอย่างเงี้ย ต่อไปค่ะความสัมพันธ์คนมีคู่เนาะของชาวราศีพฤษภเดือนพฤศจิกา โอ้เปิดมาก็ Hanged Man เลยเหรอแล้ว Hanged Man มาอยู่กับ Death ด้วยนะ โห Queen ไม้แล้วก็ Queen เหรียญ ชาวราศีพฤษภคะสำหรับคนมีคู่ใน worst case ที่แย่ที่สุดเนี่ยอาจจะมีความเป็นไปได้ค่ะว่า คนรักของเราอาจจะไม่ได้มีเราแค่คนเดียว อันนี้ในเคสที่แย่ที่สุดเลยนะ อาจจะมีความสัมพันธ์มากกว่าหนึ่งในความสัมพันธ์นี้เกิดขึ้นค่ะซึ่งแบบ ด้วยเราอาจจะรู้หรือไม่รู้ก็ช่างแต่ว่าเดือนเนี้ยมันจะต้องมีการตัดสินใจ ว่าจะเลือกใคร อันนี้ใน worst case เลยนะที่เกิดขึ้น ถ้าไม่ใช่เคสนี้เนี่ยก็จะเป็นในกรณีที่ว่าเดือนเนี้ยเราจะมีความคิดมากพอสมควรค่ะเราจะรู้สึกว่าเราเป็น the แบกในความสัมพันธ์นี้ค่อนข้างเยอะนะ เดี๋ยวเรามาดูความรู้สึกเขากับเราหน่อยนะ อ๋อ โอเคค่ะ ถามว่าเขารู้สึกยังไงเนาะอย่างที่แม่หมอพูดไปตอนแรกว่าเราอาจจะมีความรู้สึกว่าเราเป็น the แบกในความสัมพันธ์นี้ก็เป็นไปได้ค่ะว่าคู่ของเราเนี่ยอาจจะมีเรื่องให้เราต้องช่วยเหลือมีเรื่องเดือดร้อนบางอย่างซึ่งมันอาจจะเป็นเรื่องใหญ่พอสมควรอะไรอย่างเงี้ย ถามว่าเขาอยากไปต่อกับเราไหม เขาก็อยากไปต่อในความสัมพันธ์นี้นะ เพราะว่าด้วยความมันผูกพัน เขายังผูกพันกับเราอยู่ แต่เขาก็รู้สึกว่ามันก็มีบางอย่างเช่นกันที่ความสัมพันธ์นี้มันไม่ได้ถูกเติมเต็ม ส่วนในฝั่งเราเนี่ย เอาจริงๆเราคิดมากพอสมควรนะ คือถึงลุคภายนอกเราจะรู้สึกเหมือนเรา manage เราจัดการทุกอย่างได้อะไรเงี้ย แต่เราก็รู้สึกว่าบางทีเราก็เหนื่อย บางคู่เนี่ยอาจจะมีปัญหาเก่าๆวนกลับมาตลอด ทำให้เรารู้สึกแบบมันท้ออ่ะ มันท้อในความสัมพันธ์นี้ บทสรุปนะคะ มีเกณฑ์ค่อนข้างสูงค่ะ เพราะว่ามีควีนดาบ2ไม้แล้วก็10ดาบเนาะ แล้วมันไพ่หลักเดทด้วย มีเกณฑ์พอสมควรค่ะ ที่จะเป็นเราเอง นะ หรือว่าฝ่ายที่เป็นผู้หญิงเนี่ย มีเกณฑ์ที่จะเลือกห่างหรือเลือกจบความสัมพันธ์นี้ลงนะ เพราะว่ามันเป็นฟีลเหมือนเราอยากกลับมารักตัวเองอะไรอย่างเงี้ยค่ะ หรือถ้าไม่ได้เป็นการจบความสัมพันธ์ ก็จะมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งค่ะ ที่จะเลือกตัดเรื่องบางอย่าง แบบเช่นปัญหานี้มัน toxic คาราคาซังมานาน และมันอาจจะคาราคาซังต่อไป แต่ฝ่ายนั้นก็จะเลือกที่ว่าตัดเลย เราจะไม่มีเรื่องแบบนี้เกิดขึ้นอีก ถ้ามีขึ้นอีกคือแยกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เพื่อแบบรักษาความสัมพันธ์นี้ให้ไปต่อ ก็อาจจะต้องเลือกที่ตัดบางอย่างออกไปคำแนะนำในเรื่องความรักของคนมีคู่สำหรับเดือนนี้อาจจะเป็นเรื่องที่ต้องใช้เหตุผลมากกว่าใช้อารมณ์นะคะ เพราะว่าไพ่ขึ้นเรื่องของอารมณ์ของ emotion ค่อนข้างเยอะ ซึ่งไออารมณ์พวกนี้อาจจะเป็นตัวผูกมัดเราเองก็ได้ที่ทำให้เรารู้สึกแย่ ทำให้เราคิดมาก เมื่อเราตัดอารมณ์พวกนี้ออกได้เราจะเห็นเหตุผล เราจะเห็นทางไปต่อนะคะ จบไปแล้วนะคะสำหรับดวงภาพรวมเนาะของชาวราศีพฤษภเดือนพฤศจิกายน แต่แม่หมอจะพูดปิดสรุปให้นะคะ ไพ่หลักประจำเดือนนี้คือเราได้ไพ่เดท เดทเนี่ยตัวมันเองอ่ะคือการจบของทุกสิ่ง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องงาน เรื่องเงิน ความรัก สุขภาพ หรือทุกเรื่อง ตัวของมันเองอ่ะเป็นการบ่งบอกว่าเรื่องราวต่างๆ กรรมต่างๆ ที่มัน toxic หรือที่แบบเป็นปัญหาที่ผ่านมา มันกำลังจะจบลง มันกำลังจะมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นนะคะ ซึ่ง จะเปลี่ยนแปลงไปในทางดีหรือไม่ดีเนี่ย อันนี้ขึ้นอยู่กับการกระทำของเราว่าเราจะพามันไปในทิศทางไหน ไพ่เดทเนี่ยเป็นไพ่ของราศีพิจิก เดือนนี้ก็เดือนพฤศจิกาด้วยเนาะ ดังนั้นราศีที่จะมีอิทธิพลกับชาวราศีพฤษภค่อนข้างมากในเดือนนี้คือชาวราศีพิจิกนะคะ โอเค เดี๋ยวแม่หมอจะเปิดไพ่ให้กำลังใจนะคะ คือมันจะเป็นการให้กำลังใจหรือเป็นคำแนะนำของเราก็ได้นะ เดี๋ยวแม่หมอจะขึ้นซับไว้ให้ด้วย เผื่อใครที่อยากอ่านเนาะ ได้ไพ่มุ่งมั่นนะคะ ความรักอันแรงกล้าต่อเป้าหมายคือพลังอันยิ่งใหญ่ที่พาเธอก้าวไปไม่หยุดยั้ง อุปสรรคที่ขวางกั้น หรือหนทางที่แสนไกล ความยากลำบากทั้งหลาย หรือความเป็นไปไม่ได้ไม่มีอยู่จริงสำหรับเธอ วันนี้ฉันจะไม่ปล่อยให้ความคิดที่ไร้ประโยชน์ ความสงสัยลังเล หรือความล้มเหลวใดๆ มาล้มเลิกความตั้งใจของฉันที่จะบรรลุความสำเร็จ แม่หมอคิดว่ามันคือคำแนะนำ เพราะว่าอย่างที่แม่หมอพูดไปตอนแรกว่าเดือนนี้ มันจะมีความเป็น emotion ค่อนข้างเยอะในหลายๆเรื่องเนาะ ไพ่ Death เนี่ยมันก็คือการจบเพื่อเริ่มใหม่อยู่แล้ว ดังนั้นไพ่มุ่งมั่นก็เลยเป็นคำแนะนำขึ้นมานะคะว่า เราจะไม่ให้อุปสรรคทั้งหลายเนี่ยมาขวางทางเรานะ เดือนนี้เนี่ยอาจจะต้องใช้พลังกายพลังใจค่อนข้างมากนะคะ เพื่อรับมือกับความเปลี่ยนแปลงนะ เดี๋ยวแม่หมอจะเปิดไพ่อาหารนำโชคให้นะคะ ว่าเราได้ไพ่อะไรบ้างเนาะ อุ๊ย ไอติม เต้าหู้ แล้วก็เดนิชเนาะ อาหารนำโชคของชาวราศีพฤษภนะคะ เดือนพฤศจิกาเนี่ยได้แก่ไอติมค่ะ ไอติมที่เน้นไปทางสีขาวนะ พวกไอติมนม ไอติมกะทิอะไรอย่างเงี้ย สีขาวเป็นหลักนะคะ แล้วก็เต้าหู้ค่ะ แล้วก็ขนมปังเดนิชนะคะ ก็จะมีประมาณนี้นะ อาหารนำโชค น้ำตาลค่อนข้างพอสมควรก็ต้องจำกัดการกินนิดนึงนะคะ เดี๋ยวแบบ มันอันตรายต่อสุขภาพเนาะ จบไปแล้วนะคะสำหรับดวงภาพรวมของชาวราศีพฤษภเดือนพฤศจิกา แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ กดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ บ๊ายบาย